สวัสดีครับ เราจะมากำหนดปีการศึกษา 2568 นะครับ เบื้องต้นนะครับ ล็อกอินมาด้วยแอดมินเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นแอดมินหลักของเรานะครับ ให้ไปที่แอดมินโรงเรียนนะครับ แล้วไปที่ปีการศึกษานะครับ อันนี้มันจะมีปีการศึกษา 2568 ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่ายังไม่มีก็คลิกเพิ่มเข้าไปครับ ก็จะเป็นปี 2568 แล้วก็สร้างนะครับ ระบบก็จะทำการสร้างปี 2568 เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ทำการกำหนดวันเปิดปิดภาคเรียนนะครับ โดยไปที่คำว่าจัดการครับ เลือกวันที่ 16 ปี 68 นะครับ แล้วก็วันที่ 9 วันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 ปี 68 นะครับ แล้วก็วันที่ 1 เปลี่ยนเป็นวันที่ 3 นะครับ พฤศจิกายนนะครับ พฤศจิกา 2568 ครับ แล้วก็สิ้นสุด 31 นะครับ เดือนมีนานะครับ 69 นะครับ แล้วทำการกดบันทึกครับ ข้อมูลของปีการศึกษา 2568 เราก็จะมีการตั้งค่าไว้ ส่วนปี 67 นะครับ เราไม่ได้ใช้งาน เราก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ เก็บไว้ แต่ถ้าอยากจะเก็บเป็นประวัตินะครับ ก็สามารถไปปรับปรุงได้นะครับ ส่วนคนที่ใช้ปี 6 66 65 นะครับ ย้อนหลังไปเนี่ยจะไม่มีการกำหนดในประเด็นนี้นะครับ พอเราสร้างวันเปิดปิดภาคเรียนเสร็จแล้วนะครับ แล้วไปที่ปฏิทินปฏิบัติงานภาคเรียนที่ 1 ครับ ภาคเรียนที่ 1 เนี่ยเราจะต้องสร้างโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คลิกคำว่าสร้างวันอัตโนมัติจากวันเปิดปิดภาคเรียนที่1/2568 ครับ กดปุ๊บตอบตกลงครับ ยืนยันข้อมูลอีกครั้งนะครับ ก็ขึ้นมานะครับ ก็จะมีข้อมูลการสร้างวันโดยอัตโนมัตินะครับ 101 วันนะครับ วันที่ 16 นะครับ ก็เปิดเรียนวันแรกก็นับนะครับ อันที่ 2 ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ ตามสเต็ปนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ภาคเรียนที่ 2 ครับ ก็ไปสร้างวันอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ นี่คือการทำปฏิทินนะครับ วันอัตโนมัติของปีการศึกษาเราก็ต้องกำหนดตรงนี้ก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าโรงเรียนนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง สมมติว่าวันนี้วันหยุดพิเศษนะครับ เพิ่มเติมนะครับ วันที่ 7 นะ ที่วันเปิดเรียนแต่วันที่ 26 พฤษภาใช่ไหมครับ ก็ไปแก้ไขเป็นวันปิดเรียนครับ ก็หรือว่าวันหยุดนะครับ ระบบมันก็จะนับ ถัดไปอีก 1 วันให้โดยอัตโนมัติก็จะเว้นวันหยุดเรียน 1 วันนะครับ อันนี้คือทั้งโรงเรียนนะครับ เป็นวันทำการกับวันหยุดนะครับที่ กำหนดไว้ ส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ระบบมันจะมีต้นแบบที่ฝังอยู่ในตัวของโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นทีมงานของเรานะครับ ได้สร้างไว้นะครับ ก็จะมีวันเป็นแบบเบื้องต้น ซึ่งวันในที่นี้นะครับ ทางศาสนาอิสลามนะครับ ซึ่งมีวันหยุดเฉพาะ หรือว่าโรงเรียนที่มีวันหยุดเฉพาะ วัน สำคัญต่างๆ ที่เป็นวันหยุดเรียนของทางโรงเรียนนะครับ หรือโรงเรียนศาสนาคริสต์นะครับ ที่มีวันหยุดเฉพาะอย่างคริสต์มาสหลังหยุดคริสต์มาสอะไรพวกนี้มีการหยุดนะครับ คุณครูจะต้องเป็นผู้กำหนดก่อนนะครับ เบื้องต้นให้เรียบร้อยนะครับ ว่า วันหยุดเรียนแล้วก็วันทำการมีวันไหนบ้างนะครับลบครบ 100 วัน ในปีการศึกษา 2561 เอ้ย 67 68 นะครับ ในภาคเรียนที่ 1 และก็ภาคเรียนที่ 2 ให้เรียบร้อยนะครับ